สวัสดีครับ ผู้ติดตามและคนที่ชมคลิปนะครับ นี่บรรยากาศฝนตก น่าจะตกหลายพื้นที่นะครับ วันนี้มีเคส เวฟ110 i AT หรือเวฟออโต้นั่นเองนะครับ เวฟออโต้ ลูกค้ามา ส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ ส่งลูกที่โรงเรียนขี่มาปกติ แล้วก็ พอจะสตาร์ทกลับบ้าน สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เบื้องต้นเปิดสวิตช์กุญแจปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ไฟเครื่อง ไม่ค้างไม่เด้ง สตาร์ทมือทำงาน สตาร์ทเท้าทำงาน แต่ไม่ติดนะครับ แต่จากความรู้สึกนะครับ มันสตาร์ท แล้วเป็นเฉยๆอะ สตาร์ทแล้วเป็นเฉยๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นที่อะไร แต่ ผมมี ข้อสันนิษฐานในใจแล้วแหละ เดี๋ยวดูกันว่าใช่หรือเปล่า ผมมองว่าเป็นที่กำลังอัดนะครับ